ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใครอยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
มุมนี้ก็สวยดีแต่ว่า ไม่ค่อยเท่ อ๋อนี่ใช้ได้ใช้ได้แต่ว่าดูแข็ง สวัสดีครับ สวัสดี น้องๆคุณผู้ชมทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสอนศิลป์นะครับ <laughs> ตอนนี้พี่โตกำลังดู นิตยสารเกี่ยวกับการแต่งบ้านอยู่ครับ พี่โตก็ค่อนข้างจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบการแต่งบ้านนะครับก็ไม่รู้ว่าน้องๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ชอบตกแต่งบ้านกันหรือเปล่าถ้าชอบนะครับวันนี้แน่นอนในสอนศิลป์เดี๋ยวเราจะมาประดิษฐ์ชิ้นงานเจ๋งๆที่เอาไว้ตกแต่งบ้านเราให้น่าอยู่กันครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ช่วงต่อไปวาดเด็ดๆแบบเด็กๆเรามาวาดรูปสวยๆแปะผนังบ้านของเราให้ดูน่าอยู่กันดีกว่าครับ
ช่วงวาดเด็ดๆแบบเด็กๆ
เอาละครับถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆเป็นคนชอบแต่งบ้านใช่ไหมครับลองนึกดูนะครับ คุณพ่อคุณแม่จะภูมิใจแค่ไหนถ้าหากว่าที่กำแพงบ้านของเรา มีรูปที่น้องๆวาดอยู่แล้วก็แปะไว้บนนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวพี่โจจะมาสอนน้องๆวาดรูปวิวทิวทัศน์กันนะครับก่อนอื่นวาดเป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ4เส้นเรียงๆกันนะครับ แล้วก็ลากเส้นครับ จะมีเส้นต่อมาแบบนี้นิดนึง คล้ายๆรั้วแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับเราไปวาดตรงมุมด้านหลังนี้ วาดเป็น ภูเขาแล้วกัน นี่แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับตรงนี้นะครับเป็นพุ่มไม้ วาดเป็นเส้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 นขึ้นมานะครับ วาดพุ่มไม้เพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงเป็นเหมือนหญ้านะครับ คราวนี้ ลากเส้นแนวนอน บางๆ เติมเส้นยึกยักยึกยักยึกยักตรง ไกลๆนะครับ แล้วก็เหมือนกันตรงขอบตรงนี้นะครับ ให้เป็นเส้น เติมขีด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 เข้าไปตรงนี้นะครับจะทำให้เรารู้สึกเป็นสนามหญ้าแถบตรงนี้นะครับผืนน้ำนะครับ เติมน้ำแล้วก็เติมอาจจะเติมเส้นเส้นนิดหน่อยลงไปนะครับ เวลาอะไรที่อยู่ไกลๆเนี่ยเราจะเห็นไม่ชัดใช่ไหมครับพี่โตก็จะใส่เป็นแค่เส้นอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ เส้นแล้วก็วาดเป็นวงลีลีหยิกๆหน่อยนึงใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะใส่เป็นก้อนเมฆนิดหน่อย ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมา ลองลงสีกัน จะลองระบายให้เห็นแนวของแม่น้ำก่อนแล้วกัน แล้วก็ท้องฟ้า สีเขียวของ แนวภูเขา ไล่ลงมา แล้วตอนนี้พี่โจใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ทำเป็นเหมือนกับเงาของภูเขาที่สะท้อนลงมาอยู่ในน้ำสีน้ำตรงนั้นก็จะเข้มกว่าแล้วเราก็ใช้สีฟ้าเนี่ยแหละระบายต่อเนื่องไป ตรงนี้ก็ ทุ่งหญ้าแน่นๆใช่ไหม ก็ระบายสีเขียวลงไปเลย เป็นสีเขียวแน่นๆปุ๊บเราก็ใส่เส้นสีแสงสีเหลืองอะไรอย่างนี้นิดๆหน่อยๆเป็นการเบรกสีครับว่าตรงนี้อาจจะเป็นแบบหญ้าที่เป็นสีแห้งๆเป็นสะท้อนกับ สีของแดดบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ชั้นหน้าสุดตรงนี้นะครับที่เป็นโฟกัสนะครับสีก็จะเป็นสีเข้มๆหน่อยนะครับเพราะเหมือนกับว่าพอเขาอยู่ใกล้เราเนี่ยเราก็จะเห็นรายละเอียดเขามากสุด นะครับ เอาละเสร็จเรียบร้อยสำหรับว่าภาพวิวทิวทัศน์ที่น้องๆสามารถทำเองได้เลยนะครับนี่เป็นยังไง ถ้าหากว่าเราแบ่งส่วนประกอบของภาพให้ชัดเจนนะครับเราก็จะรู้ว่าอะไรใกล้ไกลอะไรยังไงนะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับหรือว่าน้องๆอาจจะลองวาดรูป อะไรที่มันแปะไว้อยู่ในบ้านใช่ไหมครับอาจจะวาดเป็น ภาพของช่องหน้าต่างก็ได้ถ้าหากว่าสมมุติว่าบ้านของน้องๆอยู่ที่เป็นคอนโดหรือว่าเป็นห้องที่ไม่มีหน้าต่างเลยห้องทึบๆนะครับ นี่ วาดฉากที่เป็นหน้าต่างแบบนี้ใช่ไหมฮะเห็นไหมครับแล้วก็มีผ้าม่านแล้วก็เห็นวิวทะเลออกไปไกลๆด้วยนะครับ เอาละ นี่ก็เป็นตัวอย่างภาพวิวที่สามารถไปแปะไว้บนฝาผนังบ้านของน้องๆได้ช่วยตกแต่งบ้านให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นภาพทิวทัศน์แบบนี้นะครับอย่างสีเขียวๆแบบนี้อาจจะช่วยให้บ้านของน้องๆร่มรื่นขึ้นนะครับวิวทะเลนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วเห็นนี่ไหมครับ ผ้าม่าน นี่ผ้าม่านก็เป็นอีกหนึ่งอย่างในรูปนี้นะฮะที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับโฟกราว และอะไรอีกอย่างหนึ่งนะเวลาที่น้องๆมองเข้าไปในหน้าต่างแล้วอยู่ใกล้เรามากที่สุดนะบอกใบ้ให้แล้วครับว่าช่วงหน้านะครับช่วงประดิษฐ์ชิ้นงานมันๆเราจะมาประดิษฐ์สิ่งนั้นกัน
ช่วงสอนศิลป์กับชิ้นงานมันๆ
อย่างที่ได้บอกใบ้กันไปในช่วงที่แล้วนะครับช่วงประดิษฐ์วันนี้พี่โจจะมาประดิษฐ์สิ่งของหนึ่งอย่างที่เรียกว่าอยู่หน้าต่างของเรานะครับมองออกไปนอกหน้าต่างจะเห็นเขาก่อนนะครับนั่นก็คือมู่ลี่ครับก่อนอื่นพี่โจมีนี่ครับกระดาษลังนะครับแล้วก็นำมานะครับวาดเป็นรูปก้อนเมฆครับ พอวาดเป็นรูปก้อนเมฆเสร็จปุ๊บแล้วเราก็นำไปตัดนะฮะตัดออกมาเป็น2ชิ้นแบบนี้นะครับ ก็นำมาทาสี สีที่ใช้ก็เป็นสีอะคริลิกเช่นเดิมนะครับสีฟ้านะครับสีฟ้าก็คือ ใช้น้ำเงิน1ส่วนขาว1ส่วนนะครับ หาทั้งสองด้านเลยนะครับ รอให้แห้งนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับหลังจากนั้นครับ ตัดครับ ตัดตรงกลางนะครับ ทั้งสองชิ้น พอตัดเสร็จปุ๊บนะครับ เอาเข้ามาเสียบเข้าหากัน หลังจากนั้นก็นำด้ายไหมพรมแบบนี้นะครับนำมาเจาะรูครับวิธีการเจาะก็ใช้เข็มเจาะแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังในการเจาะนะครับเจาะเสร็จปุ๊บนำมามัดเป็นปมเพื่อให้เขามีความหนาขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับแค่นี้ก็จะเป็นการ ล็อกเอาไว้นะครับน้องๆก็ร้อยต่อลงมาข้างล่างนะครับสมมุติว่าชิ้นนี้เป็นชิ้นที่อยู่ล่างสุดใช่ไหมครับ นำไป ตัดเอาตรงปลายปมนี้ออก นะครับ ก็ห้อยมาแบบนี้ นะครับแล้วน้องๆก็ทำอีกสัก2อันหรือ3อันนะครับ1อัน2อันแล้วก็ร้อยเชือกขึ้นมาเป็นเส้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 นนะครับก็จะได้ออกมา เป็นเส้น แล้วพอทำหลายๆอันเป็นชุดปุ๊บ นี่เลย อาจจะสั้นยาวไม่ต้องเท่ากันนะครับแล้วก็ระยะที่อยู่ของเมฆแต่ละก้อนเนี่ยก็อาจจะอยู่สูงอยู่ต่ำก็แล้วแต่นะครับหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆอยากจะทำเป็นรูปอื่นๆลวดลายอื่นๆก็ทำได้นี่จะหยิบมาให้ดูนี่ครับ มันก็จะเป็นความรู้สึก เข้าใกล้ธรรมชาติเข้าไปอีกนิดนึงเวลาถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆตื่นมาแล้วเห็นนี่มีนกมาเกาะที่หน้าต่างเต็มหน้าบ้านเราเลยนะครับนี่เป็นไงครับ อยากจะทำเป็นรูปอื่นๆนะครับคิดรูปอะไรยังไงได้รูปจรวดก็ได้นะส่งมาให้พี่โจนะครับส่งมาให้พี่โจดูนะครับเขียนจดหมายมาบอกพี่โจก็ได้นะครับว่าอยากจะทำให้พี่โจทำรูปอื่นอะไรเพิ่มเติมนะครับตู้ปน12ปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพ10404นะครับหรือว่าจะเป็นอีเมลก็สอนศิลป์@thaipbs.or.th ครับหรือว่าถ้าหากว่าสะดวกทาง Facebook มากกว่าก็ www.facebook.com/สอนศิลป์คลับครับ วันนี้คงจะต้องลากันไปแล้วครับเดี๋ยวพี่โจไปหา หน้าต่างแขวนที่บ้านก่อนดีกว่าแน่ ถ้าเกิดสมมุติว่า มีเสียงนกร้องด้วยนะจะได้บรรยากาศมากๆเลยนะครับวันนี้คงจะต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ 16:50 น.ถึง 17 น.ทางไทย PBS แห่งนี้กับรายการสอนศิลป์และก็พี่โจภานุพลเอกเพชรวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยหรู ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน